สวัสดีค่ะสำหรับพลังคลิปนี้นะคะ มองว่าตัวคุณเองเนี่ย เวลาอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้นะ ไม่ควรจะซื่อๆใสๆนะคะ คุณจะต้องงัดทุกกลยุทธ์ที่คุณมีออกมาใช้กับคนรักและความสัมพันธ์นี้ หากคุณยังไม่มีกลยุทธ์หรือคุณไม่มีความมั่นใจในการใช้กลยุทธ์นะคะ คุณจะต้องศึกษาเรียนรู้หรือว่าจะต้องลงมือทดลอง ยกตัวอย่างนะคะ หากคุณจะพูดคุยกับคนรัก คนใกล้ตัวของเขาหรือครอบครัวของเขาก็ควรจะต้องช่างพูดมากกว่านี้ หรืออาจจะต้องใช้จิตวิทยาการพูด ไม่ควรเป็นตัวเองในลักษณะที่ให้เขาอ่านได้ทั้งหมด หรือเดาได้ทั้งหมด ไม่วิ่งไล่ตามเขามากเกินไป ไม่ยอมเขาทุกอย่างให้ความสัมพันธ์มันดูง่ายและขาดสีสัน แล้วก็คุณไม่จำเป็นต้องตรงสเปคเขาทุกอย่างนะคะ แต่คุณสามารถทำให้เขาชอบ เขารักคุณ ต้องการคุณ ในแบบที่เป็นคุณได้ อาจจะเป็นแบบ 50-50 คือตัวคุณ 50 ตรงสเปคเขา 50 หรือ 60-40 ก็คืออาจจะแบบตรงสเปคเขาสัก 60 แล้วก็เป็นตัวคุณสัก 40 เพราะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองจนทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแล้วก็นะคะสูญเสียความเป็นตัวเองแล้วก็ไม่มีความสุข ส่วนเขาก็จะรู้สึกได้ว่าคุณมีความน่าสนใจ ทำให้เกิด passion ต่อกันแบบไม่จบสิ้น และทิศทางความสัมพันธ์ก็เชื่อว่าจะเป็นทิศทางที่ดีขึ้น หากตอนนี้คุณสองคนนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่เลิกรากันไปแล้ว ลองส่งคำพูดดีๆไปหาเขาดูนะ อย่างที่บอกนะคะว่าจะต้องมีกลยุทธ์ และควรใช้คำพูด ในเชิงจิตวิทยาร่วมไปด้วย หากความสัมพันธ์ยังคบกันอยู่ แล้วความสัมพันธ์ดูเหมือนเบลอๆงงๆนะคะ หรือว่าดูนิ่งๆไม่คืบหน้า ลองใช้กลยุทธ์แล้วก็คารมในการกระตุ้นความสัมพันธ์ กระตุ้นคนรักให้มีไฟ ให้ลุกออกจากพื้นที่ส่วนตัวของเขาบ้างนะ ให้เขาลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อความสัมพันธ์บ้าง ไม่ว่า พวกคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ คุณจะต้องเป็นคนเดินเกม ในความสัมพันธ์นะ หากคุณนิ่งความสัมพันธ์มันจะนิ่งไปด้วย ในฝั่งคนรักของคุณนะคะไพ่ชัดเจนว่าเขาจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองจนกว่าคุณจะลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และต้องเป็นสิ่งที่เขารู้สึกดีแล้วก็พอใจด้วยนะ ไม่ใช่แค่ทำนะคะ เน้นนะว่าเขาต้องพึงพอใจด้วย เมื่อคุณทำสิ่งดีๆ ที่ทำให้เขาพอใจ เขาก็จะลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณพอใจในตัวของเขาบ้าง และเมื่อนั้นความสัมพันธ์จะหอมหวานอบอวลด้วยความรักและความสุข เขาเองก็อยากจะมีโมเมนต์ของความสุขในลักษณะแบบ หอมหวานนะคะ แล้วก็อบอวลด้วยความรัก อยากเป็นครอบครัวนะคะ ในกรณีของคนที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวนะ ก็เปรียบเทียบว่าอยากจะเล่นบทพ่อแม่ลูกนะคะ หรือว่าบทพ่อแม่ หรือบทสามีภรรยาอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เหมือนคนที่แบบเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ในกรณีของคนที่เป็นครอบครัวกันแล้ว ก็ถือว่าตัวเขาเองก็จะรักษาความเป็นครอบครัวให้มั่นคงนะคะ แล้วก็ อาจจะพยายามแสดงออกแบบย้ำๆนะคะ จนทำให้คุณมั่นใจว่าคุณเท่านั้นคือคนที่เขาจะเลือกเป็นครอบครัวเดียวกัน และจะไม่มีใครนะคะที่มาแทนที่คุณได้ หากมีปัญหาอะไรเก่าๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ความอึดอัดที่มีอยู่มันก็จะหายไปนะ แล้วก็หายไปแบบไม่คาดคิดด้วยนะคะ แบบคิดไม่ถึงว่ามันจะหายไปได้แบบคุณจะลืมได้เขาจะลืมได้ ต่างฝ่ายต่างจะได้เห็นความมั่นคงที่มีต่อกันและกัน ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดหรือการตัดสินใจ แต่ระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้พลังงานในเชิงบวก ก็คือความสัมพันธ์ดี หอมหวาน มีความสุข อย่าไปยึดติดกับมัน อย่าไปคาดหวังนะคะว่าฉันได้ระดับ 10 หรือระดับ 9 แล้วมันก็ต้อง 9 ตลอด มันเป็นภาวะเสี่ยงนิดนึงนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยอยากรักษาพลังงานดีๆเอาไว้จน อาจจะ พยายามทำทุกๆอย่างในความสัมพันธ์ จนขาดความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ อาจจะทำให้คุณกล้าทำทุกอย่าง จนหลุดความเป็นตัวคุณในช่วงก่อนหน้านี้ จนเป็นอีกคนนึงล่ะค่ะที่อาจจะทำให้คนรักของคุณรู้สึกว่า เขาไม่โอเค เขาไม่อยากให้คุณพร้อมทำทุกอย่างเพื่อเขาและความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมากไปจนทำให้เขารู้สึกอึดอัด ทำให้ความสัมพันธ์ไม่เป็นธรรมชาติ ทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันควรจะต้องกลับมาหยุดนิ่งเพื่อปรับเปลี่ยนสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วสุดท้ายจะกลับเข้ามาสู่ลูปเดิมนะคะ ก็คือ หยุดกับที่เดินไปข้างหน้าก็ไม่ได้นะ แล้วก็ถอยหลังไปก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ